อื้อหือ
ไม่เลยเด็กสมัยนี้นะทำไมขับรถเร็วอย่างนี้นะไม่รู้จักขับช้าๆหน่อยเลย
โอ้ มันวัยรุ่นนะแม่
มันมันอันตรายนะ
เมื่อก่อนเบ๊นเคยขับรถใจร้อนทิ้งแล้วไฟแนนซ์ยึดรถไปเลย
เออ อ๋อพ่อขับรถมันใจร้อน
ไม่มีเงินผ่อน
อ๋อไม่มีเงินผ่อน
<laughs> เมื่อก่อนเคยขับรถเหรอ
เออขับไป เขาเรียกว่า บี เอ็ม อ่ะ
เฮ้ยถ้ามาเก่งนักมาขับให้ดูได้ป่ะ
เออ ได้เอ็งเอ็งเอ็งลองเอารถมาสิอาม่าจะขับให้ดูนี่นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
อ่าโอเค เดี๋ยวซ้อนให้อาม่าพร้อมยังเนี่ย
เออ มา ผมเลี้ยว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้ใส่หมวกเลย
เลย
เออ ใส่หมวกก่อน เออ จะบ้าแล้วไม่ใช่ปีใหม่ รถเก๋งจะใส่หมวกทำไมเนี่ย
มึงก่อให้แน่ๆนะ
โอ้โห ไม่หลุดแน่นอน
เตรียมตัวนะ
ครับ
ห้าสี่สามสองกูขอแต่งหน้าก่อน สตาร์ทรถก่อนเอาเอาเอาสตาร์ทรถแล้วแล้วมึงก็ทำเสียงสตาร์ทสิ
โอ้โห ตีทำไมเนี่ย
หัวกูแฉะหมดแล้ว บืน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 
อาม่า
บืนอะไร
มันปาดหน้า เออ
ขนาดหน้าเดี๋ยวกูไปชนมัน
เฮ้ย ไม่ได้ มีคนกับหมาอยู่ข้างหน้าเหยียบอะไรอ่ะ
เหยียบเบรกเหยียบเบรกเหยียบเหยียบเบรกโอ้ยตำรวจอยู่ข้างหน้าเดี๋ยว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 
ทำไงอะม่า
เดี๋ยวตำรวจอยู่ข้างหน้า
ทำไงอะทำไงอะ
ขับผ่านไปเลย
ไม่ได้ พอแล้วมา
เออ
แม่รู้แล้วว่าถ้าอาม่าขับรถบนถนนเนี่ย ดูแล้วหน้าก็หนักกว่าเบ๊นอีกแล้วเนี่ย อาม่าทำอะไรอะขับรถก็ห้ามใช้โทรศัพท์นะม่า
กูจะเปิดแอป Milebox
เปิดทำไมอะ
นี่มึงไม่รู้เรื่องเลยกูจะพูดให้ฟัง นี่เลยแอป Milebox เปิดเอาไว้ตอนขับรถแล้วก็ขับรถดีๆนะยิ่งขับดีก็ยิ่งได้แต้มยิ่งขับดียิ่งมีของรางวัลให้ได้ของรางวัลเยอะแยะมีทั้งตั๋วหนังทั้ง voucher ได้ไปเลยแบบไม่ต้องลุ้น
อาม่าคุยกับใครอะ
คุยกับแฟนเพจแหละไม่ได้คุยกับเองนะให้แฟนเพจไปโหลดรถไว้บ้างนะ
แอป Milebox
แอป Milebox อะ
เออมาเฟิร์สมาเฟิร์สอะไรเหรอโอ้